สวัสดีครับ ผมตัวแทนจาก GKFXPrime คลิปนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการฝากเงินเข้าบัญชีเทรดนะครับ เริ่มแรกให้ท่านไปที่เว็บไซต์ของ GKFXPrime ดอท คอม สแลช ที เอช เอ จากนั้นให้ท่านเข้าไปล็อกอินที่ MyGKFXPrime กรอกเลข Account เอ็ม ที โฟร์ Password และ Server GKFXPrime คลิกไปที่เข้าสู่ระบบ หน้าต่างนี้ให้ท่านคลิกไปที่ฝากเงิน จากนั้นให้ท่านไปเลือกที่ Bank Gateway บัญชี Account ที่ท่านจะนำเงินฝากเข้าไป ธนาคาร จำนวนเงินฝาก จำนวนเงินนี้จะเป็นจำนวนของเงินดอลลาร์ จากนั้นให้ท่านคลิกไว้ที่ต่อไป ตัวอย่างนี้จะใช้กับธนาคารของไทยพาณิชย์นะครับ ในจำนวนเงินของหนึ่งดอลลาร์เมื่อกี้จะเป็นจำนวนเงินบาทที่ สามพันสามร้อยแปดสิบสอง บาท โดยที่จ่ายไปที่บริษัทของ Pay Today นะครับผม จากนั้นให้กดที่ Submit ให้ท่านรอรหัส โอ ที พี ที่มือถือของท่าน หากว่าท่านยังไม่ได้รับรหัส โอ ที พี ให้ท่านกดที่ Resend เพื่อที่ทางธนาคารจะส่งรหัสไปให้ท่านอีกรอบหนึ่ง เมื่อท่านได้รหัสมาแล้วให้กดไปที่ Submit จากนั้นกด Submit อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ท่านสามารถเช็คได้นะครับว่าท่านจ่ายไปที่ไหนจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับจำนวนเงินเหลือเท่าไหร่ จากนั้นกดไปที่ Pay ทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยจะให้ท่านเนี่ยกรอกรหัส โอ ที พี สองครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ทำเหมือนเดิมเหมือนกับครั้งแรก เมื่อทางธนาคารอนุมัติจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับผมจะเขียน Payment Success นะครับ หลังจากนั้นหน้าต่างก็จะกลับมาของ MyGKFXPrime ตรงนี้ถ้าขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา แสดงว่าท่านได้ฝากเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หากท่านติดปัญหาหรือเกิดปัญหาจากข้อมูลใดๆ ท่านสามารถติดต่อไปที่อีเมล account underscore tha at gkfxprime dot com หรือติดต่อ Live Chat Support ไทยได้ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งตามเวลาไทย ขอบคุณที่ใช้บริการกับทาง GKFXPrime สวัสดีครับ